วันนี้เสนอเมนู ป่นปลาทู พร้อมแล้วมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกเรียบร้อยหอมต้ม ผักกระเจี๊ยบมะเขือแล้วก็ต้นหอม อันนี้คือ ผักชี ซอยเรียบร้อยนะครับพร้อมแล้ว น้ำเดือดได้ที่ ใส่ปลาร้าลงไป ยังไม่พอ เดี๋ยวต้องเอามาใส่อีก ใส่ปลาทูลงไป ใส่ปลาทูลงไป ใส่น้ำปลาร้าไปอีก ให้เข้มข้น ต้มปลาทูสุกเรียบร้อย ปิดแก๊ส ยกออก แยกน้ำ เพื่อทำขั้นตอนต่อไปนำไปตำ เก็บน้ำปลาร้าไว้ ไว้ใส่ ผสมหลังจากตำเสร็จ จะได้แบบนี้ เอานำไปแยก ใส่ครกตำนะครับทั้งพริก ทั้ง แยกใส่ครก ทั้งพริกทั้งปลาทู ตำบดใส่กันเลยครับ ตามนั้น ตำตำตำ ให้มันแหลกครับให้มันแหลกนะครับ ตำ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  ว้าว หลังจากที่เราตำ นั่นแล้วก็ ใส่ต้นหอมผักชีไปสักน้อยครับผม จากนั้นก็ได้น้ำปลาร้าเรานะครับ น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเนี่ยนะครับ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายครับ น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะครับ หอมเลยครับผมเนี่ย หอมหอมหอม อ่า ดมมา ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายครับผม ผมมักแบบน้ำไม่หลาย กินกับข้าวเจ้าครับผม อันนี้น้ำพริกกินกับข้าวเจ้าครับ ใส่น้ำไม่หลาย ประมาณนี้คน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 ครับ เยอะ ไปปรุงรสครับผม ผงนัวใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้โห น้ำปลาอย่าไปสลายครับมันจะเค็ม อืม ว่าว่ามัน เค็มน้ำปลาร้าแล้ว หลังจากนั้นลองสิซิมเบิ่งครับว่าเค็มว่านัวบ่ อื้อหือ แซ่บครับผม มันก็เตรียมเสิร์ฟแล้วครับผม หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ จากนั้นก็จะ ตักใส่ถ้วยแล้วครับผม ใส่ถ้วยง่ายได้ทีเดียวครับปลาทูสองตัวครับ อ๋อ ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย เคลียร์พื้นที่กันครับผัก แกมเขาเรียบร้อยครับ ชีโรยหนาจักหน่อย สวยงาม เด้อบัดนี้ ได้กินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้อง หน่วยนี้เขาว่ากินดิบได้ ผมก็ลองมึง อืม มันมันไปนิดนึง ป่นปลาทูครับ